พี่กุลมาช่วยขายหน่อยค่ะ
พี่กุล
ฮัลโหลสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ราคาพี่กุลรู้ไหมว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยมีเสียงอีสาน
รับ ครับ เสียงอีสานเสียงอีสานเป็นยังไงเหรอ
ใช่ชด อ่ะดี
วง
สักหนึ่ง
ลอง
หมอลำวง
แมตช์
ลองเสียงอีสานดิ
หมอล
ไปคอนเสิร์ตไงก็ถ้าพี่กุลอยากฟังดี้พี่กุลก็ต้องไป
อ๋อ
ซี เอฟ นะดี้จะร้องเพลงดี้ค่ะให้ฟัง
ใช่ ดีค่ะก็คือในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าถ้าดูออนไลน์
อันนี้คือจะมาขายอะไรกัน ขายบัตร
นี่ไงขายบัตร
ขายบัตรขายบัตร
บัตรคอนเสิร์ต
พูดหน่อยค่ะว่าซี เอฟ มาได้เลยสองเก้าเก้า
เออ
พูดแค่นี้เลยเหรอ
อืม
ซี เอฟ มาได้เลยครับ สองเก้าเก้า
นี่ไม่เขาจะคิดเงินเราหรือเปล่า
เป็นไรไหมคะติดติดอะไรกัน
ไม่รู้หรอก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 
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
ช่วยน้องขาย
เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อด้วย
อุ้ย
เดี๋ยวซื้อด้วย
เห็นไหมไม่
แฟนมีแฟนมีก็มีด้วยค่ะ
ฮะแฟนพีชด้วยเหรอ
แฟนมีก็มีนะ เออแฟนมีด้วยนะสองพันสามร้อยห้าสิบพี่เต้ย
ใช่
อะไรอ่ะ บัตรเหรอ
ำแฟน
บาท
ใช่
มีต
แฟนมีต้องมาแล้ว
อันนี้กินอะไรกันเนี่ยเหมือนกันปะ
แฟนมีตเราจะไปสี่ภาคเลย
เหมือนกันไหม
พี่กุลสั่งอะไร
ไม่เหมือนค่ะ
สั่งเทอริยากิ
อ๋อ
ไหนดูคอมเมนต์ดิ
แฟนมีตไปสี่ภาคเลย
มีคอมเมนต์เขินเขาบอกเขินหนูก็
เออ
อืม
ทุกคนเนี่ยใครอยากให้พี่กุลมาทุกคนไปเมนซีนั่นอะ
เขิน ทุกคนหล่อเกินไปปะ
ไปกินข้าวแล้ว ไปก่อนละ
โอเคค่ะเนาะเออเนาะขายบัตรก่อนเนาะตอนเนี้ย
อ๋อ
เออ
โอเคอุ๊ย
ไม่แต่จะบอกว่า
แอร์ไม่ค่อยเย็นนะ
แฟนมีตอะแฟนมีตอะ
เอาแล้วผมอ่ะ
เสื้อน่ารักมากเห็นแล้ว
อ่าเราไม่บอกว่าเป็นยังไงและ
ทุกคนแต่ว่า
เออแต่ไม่บอกว่าแบบไหน
limited edition
แต่ว่าสี่ภาคก็คือเสื้อไม่เหมือนกันเลยนะ
สี่ สี่ภาคสี่สี่อะบอกแค่นี้
อืม